ไม่อยากกินยาคอเลสเตอรอลต้องทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้หมอมีขั้นตอนในการลดยาคอเลสเตอรอลให้นะครับผมเบื้องต้นคอเลสเตอรอลเท่าไหร่ถึงสูงคอเลสเตอรอลเท่าไหร่ที่ต้องทานยาคอเลสเตอรอลสูงไม่กินยาได้ไหมเวลาที่คอเลสเตอรอลสูงหลักๆเรากลัวว่าคอเลสเตอรอลเนี้ยไขมันเนี้ยมันจะไปอุดตันหลอดเลือดถูกไหมหมอจะบอกว่าค่าไขมันอย่างเดียวเนี่ยมันบอกไม่ได้ว่าต้องกินยาหรือเปล่าอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องประเมินร่วมด้วยนอกจากค่าไขมันเราต้องดูว่าเรามีความเสี่ยงขนาดไหนที่มันจะไปอุดตันหลอดเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หมอจะสอนประเมินว่าเรามีความเสี่ยงขนาดไหนระดับไขมันเราเนี่ยควรจะคุมอยู่ที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องจดจำมีอยู่5ข้อด้วยกันข้อที่1ถ้าเราอายุเยอะจัดเป็นความเสี่ยงข้อหนึ่งผู้ชายเนาะอายุตั้งแต่45ขึ้นไปถ้าเป็นผู้หญิงอายุเกิน55ขึ้นไปคุณมีความเสี่ยงข้อนี้แล้วข้อที่2ประวัติครอบครัวของเรามีโรคหัวใจขาดเลือดไหมก็คือว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยเกิดโรคหัวใจตั้งแต่อายุยังไม่เยอะคุณพ่อเกิดโรคหัวใจตั้งแต่อายุน้อยกว่า55คุณแม่เกิดโรคหัวใจตั้งแต่อายุน้อยกว่า65ข้อที่3ถ้าคุณสูบบุหรี่เป็นความเสี่ยงข้อที่3นะครับข้อที่4มีโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าเราทานยาความดันแล้วเนี่ยถือว่ามีโรคความดันโลหิตสูงแล้วหรือถ้าคุณบอกว่าคุณยังไม่ได้ทานยาแต่คุณมีความดันโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเกิน140/90 ขึ้นไปถือว่าคุณมีความดันโลหิตสูงข้อที่5คุณมีไขมันดีหรือว่า HDL ต่ำกว่า40อันนี้คือความเสี่ยง5ข้อและเดี๋ยวเราใช้สิ่งนี้นั่นแหละในการประเมินว่า LDL เราควรเป็นเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณมี0ถึง1ข้อคุณรักษาระดับ LDL ไว้ให้ต่ำกว่า160ถือว่าโอเคแต่ถ้าคุณมี2ข้อขึ้นไปคุณต้องรักษาระดับ LDL ไว้ที่ต่ำกว่า130ถามว่าเกณฑ์นี้เอามาจากไหนเนาะเกณฑ์นี้เอามาจาก NCEP National Cholesterol Education Program ที่เขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยแล้วเขากำหนดมาทีนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องรักษาระดับ LDL ให้ต่ำที่สุดคือ LDL ต้องต่ำกว่า100กลุ่มนี้เนี่ยคือคนที่เคยเป็นโรคหัวใจขาดเลือดไปแล้วคุณเป็นสโตรกไปแล้วเคยมีประวัติเรื่องของคอเลสเตอรอลมันอุดตันหลอดเลือดไปแล้วนะครับร่วมกับคนที่เป็นเบาหวานถ้าเกิดคุณเป็นเบาหวานเนี่ยคุณเข้าข่ายกลุ่มนี้เลยคือคุณต้องรักษาระดับ LDL ไว้ที่ต่ำกว่า100คนไข้เบาหวานเนี่ยเขาพบว่าพอคนไข้เบาหวานเนี่ยเป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยกำหนดว่าถ้าเกิดคุณเป็นเบาหวานไปแล้วเนี่ยคุณต้องคุม LDL ให้ต่ำกว่า100นะครับพูดเผื่อคนงงไปเลยแล้วกันหมอมี2ขั้นตอนในการคำนวณค่าไขมันแบบง่ายๆถ้าคิดว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันยากเกินไปนะขั้นตอนที่1เอาคอเลสเตอรอลรวมทั้งหมดหารด้วยไขมันดีหรือว่า HDL ไม่ให้เกิน4เท่าถือว่าระดับคอเลสเตอรอลคุณโอเคขั้นตอนที่2ดูซิว่าไตรกลีเซอไรด์ชั้นสูงหรือเปล่าไขมันเนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ถูกไหมให้เอาไตรกลีเซอไรด์ตั้งแล้วหารด้วยไขมันดีหรือว่า HDL ไม่ให้เกิน2เท่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมันจะไปอุดตันหลอดเลือดแต่ถ้าไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงมันจะไปพอกตับไขมันพอกตับก็จะเกิดตับอักเสบพอปล่อยให้มันเป็นนานๆเข้าก็จะเสี่ยงเรื่องของมะเร็งตับนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ